ตัดแต่นั้นนะยางมาให้ตัดเสีย ของกูร้อยแล้วของผวนของอาเจ้าเว้นเจ้ากูไม่ที่มาเจ้ากูเล่าไม่เว้นเลย
เว้นเนี่ยมั่งไงแต่อย่างไหน
ยางดาวแล้ว
เหนื่อยตายห้องแล้วกู ยิงโต๊กยิงกูดกูไป
อ๋ออ๋อ ยัง มึงออกไอ้หมาก็เลยกูไม่ต้องกูทุกวัน กันมึงไม่ออกกูกูจะแบบนี้แหละ
กูเอาได้มาออกอ่ะ มึงเคยได้ปุ๋ยบ้างไหมอ่ะ ไม่เคยดูแลแต่แต่กูดกูได้มาออกอ่ะ
แรงหมาก กูก่อนได้แล้ว
ก่อนหลอกแล่กูตีหน้าฟากอ่ะ
ดื้อนะมึงนะ
ไม่ดื้อเปลือตอนเล็กๆกูตาเกี้ยวอ่ะ
อ๋อยังต่อตา หยุดจะมั่งเนี่ยตัดนักเรงไม่ตัดยางเพื่อกูกว่าป้าลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนกาเติมตีละเต่าได้มึงรู้ไหม
แล้วลูกมึงลูก ลูกกูมึงเคยสนใจมึงไหมอ่ะ ลูกปืนก็ไปโรงเรียนลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้ก้นไก่เคยฟันแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรีลูกกูอย่างดีก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
ร้อยอย่างนั้นของ แรงมาก หยุดจะต้องอย่าตัดเล่นดูมันมาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่น
ป้อนนั่นแหละดูเตี๋ยวกันแต่สู้ลูกเคยพากูไปเที่ยวได้บ้าง มึงเคยพากูไปเที่ยวบ้างไหม ว่าป้ากูจะได้ไปสักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่ไก่ป้า โอ้ตังกูไปป้อนรถไม่กันเป็นป้ามาตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง ติบคุยจ้องเม็ดที่จ้อง ฮ่าไม่ติบคุย
กินแต่กูมี
ไอ้ร้อย
ปลาร้า
ไป เดชาสักทิศในอาจใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีอาจใหญ่สักคนให้ได้ลูกจีนแล้ว ไม่ต้องตัดยางสักตีเอ็นดูลูกหลานว่าพ่อไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปแต่แล้วเราไม่ติอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยช่วยอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูก่อนให้ชาติต่อไป อีตายโหงกูแล้วด้วยเปรตนู้นดอก จอยอะแก นี่คนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปันนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวก็นำตัวมันตีอันเป็นหยาดหมด ก็ แคว้ในต้อง ไปเล่เดี๋ยว ช่วยสวัสดิ์เล่แต่ใคร โอ้ แม่ อีเจ้านี่ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย จอยไม่มีนม โอ้เลี้ยงเด็ดขาดดำปืดปะนี่กว่า พลูยังเงินน้อง ไป การุณีไตนี่ มาก็พลูอยู่ สวัสดีครับคนสวย
นะอันนี้นะอ่ะอันนี้อ่ะนะอุนะ
มาบ้ามาแล้ว น้องแต้มครับ มาใจมา น้องแต้ม
อ่ะนะอันนี้อ่ะ
ครับทำไรกับอยู่บ้านเนี่ย
ไอ้นั่นนี่
ไอ้ไรวะ
ไอ้นั่นนี่
ขายลอตเตอรี่กับ
ดอกมาลีนี่
ห้องพวงมาลัย
อันนี้ไอ้นั่นอะไร
อ๋อ กลางคืนทำไรอ่ะ
ไอ้นั่นรอน
กินน้ำร้อน
เป็นนักร้อง ฟังไม่โตกเลยครู
ร้องเพลงไปนะเด้อน้อง
อ่ะนิดน้อยนายอ่ะ นี่นี่
ถ้าพี่ต้องมีงานให้น้องไปร้องเพลงน้องน้องไปไหมครับ
นายมีโน่มาเลย
เบอร์โตเบอร์ไรอะครับ
มีน็อตนะอ่ะ
หวังให้จดนี่ อ๋อจดเบอร์
อันนี้น็อตมือ
เลขไรกับเบอร์โตน้อง
อันนี้ รุ่นแดดดาว
ไรอยู่อะ
รุ่นแดดดาว
ศูนย์แปดเก้า
อ่ะ
ไอ้ไอ้ได้เลยครับ
เจ็ดอีดาว
เจ็ดสี่เก้า
อ่ะและอ่ะเจ็ดอีดาวดาว
ใช่ไอ้เพชรนุ่นเตมาเพื่อก็เลยเล่าแล้วนุ มากว้างเบอร์โตก็ดี พลูยังเงินน้องไป ไปรอใจเต็มปีไม่หยุด ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า
อ่า
โตได้รอดไหมกับเบอร์นี้
มันนี่ไม่เหลือนอ่ะถ้าไม่เหลือนไอ้มีโนอินนิน
ใช่ก็
โนอินนิน
อีกซิม
อันนี้
ซิมนู่นเหล็กไรอ่ะ
อันนี้รุ่นแต่รถ
โอ้ ใช่ปะนั้นนะแก้ว
อากาศเย็นเลยดุกดุก
เบอร์โตพี่ได้เปลี่ยนตามอากาศ ศูนย์แปดหก
อ่ะรุ่นแต่รถ
ให้ได้เลยครับ
อีดาวแดด
อะไรติ้งอะไรแบบที่เก้าเจ็ด
อ่า
ไอ้ตึ้งเตือได้เลยครับ
เจ็ดอีดาวแดด
โอ้ย ไม่รู้กูตาโตกูแก้นโตเบอร์แรกนู้นจนติดนู่นนะ กูจำอย่างนี้ตาเท้านู้นนะครับ
เจ็ดจี้เก้าเก้าเออ
ก็เล่มพอได้โตสักนิด คนนี้คือน้องจ้าที่ใจจ้องจิ้มเลยใช่ไหมครับ
อ่ะนั่นนิ่มอ่ะเออนิ่มนั่นละวายโน่โน่นละหมอ นั่นอีนิ่มอันนี้ละออกน้ำอี ไอ้นิ่มเนี่ยวายนั่นยัด
ฮะ ตึ้งมาแต่แบบเล่นเน็ต
อันนี้
ตรงนี้เล่นเน็ตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ ไม่มีเล่นยัดอ่ะไม่ ยัดไม่แรงเล่นไม่ได้ ต้องเล่นอียัดแรง
ไปบุญรื่นรื่นดีไป ไปเล่ว่าเน็ตแรงไหม
อย่าปรีดละ
เออน้องเจ้าครับ
อ่า
ดีใจมากพี่ต้องพบเนื้อคู่ก็เลย น้องเจ้า
อ่า
ครับ คือจากนี้พี่ต้องรักเธอคนเดียวนะน้อง
อ่า
ครับ น้อง
แกแก
คือพี่ต้องนั้นรักเธอคนเดียว เสร็จแล้วพี่ต้องอยากมีลูกสักคนเอาไว้เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องนะ น้องเกิดลูกได้ไหมถ้าแต่งงานกับพี่ต้อง
นายอ่ะ
กี่ปีกับตอนน้องอีเกิด
อ่ะร่ำเนื้อน่ะเอิดเลยอ่ะ
ใช่เร็วจัง
น้องตองตั้งไว้ออกแล้วครับ โอ้ลูกเกยอย่างไร หม้อแรกกินว่ามันนี่ได้พวกมันตองตั้งไว้คน ไม่ต้องลำบาก
ถ้าได้ลูกกูตั้งชื่อให้ช่วยช่วยแก ได้ลูกกูถ้าได้ลูกกูชอบลูกสาวลูกชายไม่เอาดื้อ
ชอบลูกเช้า
เออ ลูกสาวตั้งชื่อเพื่อให้ช่วย
เด็กยิ่งสมศักดิ์
อ้าว ไม่รอยไรชื่อให้มันดีที่ ต้องตั้งชื่อให้หวานหวานชื่อปลื้อโตน้องกล้วยบวช มีมอนทอง
รำดีกิน
น้องเจ้าแต่งงานกับปีน้องนะ
ฮะ อย่างนี้อ่ะ
ไอ้อื่นไม่รู้ว่าต้องได้กับเจ้านี่เวลาเกิดลูกต้องโยมันไว้โชว์ ก็ไงต้องอยู่มันเก้ตึงอีนูอยู่มันจงมึงแหละ เลมาเลพระเด มาเลเคได้กับจง เลละมาเลพระเด มาเลเคได้กับจง เคมันอยู่ในคลอง จงนะมันอยู่บนบกถ้าได้กันนะคงจะมีลูกดอกเคได้กับจงเฮยองจังเล เลว่าเลตาเดว่ากูเหมือนเคเลว่าน้องก็เหมือนจงตัวเองเด็กว่ามันน้ำหน้าเหมือนปาบน้ำละจะมาเกียงห้อง
ปาบน้ำต้องได้อับยง ปาบน้ำอ่อนได้อับยง
ตกลงตกลงละโอเคโอเค พลู
ยังเงือทอง
ไป ก็กระจนจักรีแบกแปก จากเรือนแบน กิยันจักรีแบกแปกจากเรือนบ้านประตาบ้านเราอยู่ทุกลงที่ ยาตีหนึ่งตัดมาถึงตานี้ไปข้าคว้าเจ้าผู้มี เอ้ยอาที่เวียงต่อ ยายอาที่เวียงต่อ พระมหานครกำแพงแก้วธานี บัดนี้องค์ราชาลือชัยได้มาเป็นประธานในพิธีการเลือกคู่กับละอองดาวสกาวเดือนธิดาทั้งสองครับพี่น้องครับ ปลื้มพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ลุกขึ้นตอนเช้าส่งน้ำส่งตาราแล้วออก มาสู่หน้าก็พระองค์หลวงรับสั่งธิดาสาวทั้งสองมาพบที่นี่
เออละอองดาวจะเก้าเดือนมาที่โลกวันนี้วันที่เจ้าจะได้เหลือองค์หัวครอง ก้ามาที่พอลง
ก่อนอื่นละอองดาวกราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ ขอให้เสด็จพ่ออำนวยอวยพระพรชัยลูกดาวด้วย
ขอให้เจ้าเลือกได้คนนี้ที่มีความรัก มั่นคง มีความเข้าใจอยู่กันไปจนชั่วนิติรันดร์ชั่วกัน อวสานนะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อ
หนังลังพอลูก
หวัดดีค่ะพ่อ น้องเดือนช่วยไหมพ่อ
สวยเลยลูก
หนุ่ยได้พัวได้ใช่ไหมพ่อ
อืม
ดีใจไหมเอ้ยหนุ่ยได้พัวลอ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 นะพ่อนะ
เออเป็นหนังลังพอลูก
ค่ะ
เออ เล่าเล่าเล่าเลย
ด้วยเกล้ากระหม่อมคว้าชายทินรงค์ขอกราบลงเทพพระบาทาพระองค์พระเจ้าค่ะ
เออโชคดีลูกทินรงค์หนังก้อนขวาชาย
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
เออโชคดีลูก
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพเจ้ากราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมคือคว้าชายตินรงค์
ฮะ
แกเป็นใครมาจากไหนอะฮะ เป็นใครจะมาอ้างตัวเป็นคว้าชายหัวมันจะหลุดจากบ่าไม่รู้หรือเปล่า แกเป็นใครอ่ะ
แล้วแกล่ะเป็นใคร
กูถามว่ามึงเป็นใครอ่ะ
ข้าก็คือขวาชายตินรงค์
โถ่เอ้ย ข้านี่แหละคว้าชัยตินรงค์
แกมีอะไรมาพิสูจน์ว่าแกคือขวาชาย
ข้ามาถึงก่อน
ถึง
ก่อนจะต้องเป็นคว้าชาย
มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องถึงก่อนถึงหลัง
มึงหยุดพูดเลยไป
เดี๋ยวกูจะ
โตไปเลยแม่ง
เออหนังลูกหนังอย่ารบกันคุยตัดสิน น้องเดือนสาวเป็นแมวล้อนะพ่อนะ ก็นะมา น้องเดือนสาวเป็นแมวล้อบอกพ่อมาอยากได้ใจเออใจพี่เรื่องพี่มาแต่เมืองไหน อยากรู้จริงบุญปลูกว่าพี่เป็นลูกใครพอจะไรบอกน้องนาง ไม่ได้ยกยางมาแต่ถ้าได้ทำทอดกอดนอน แม่กาบอนรักไม่ได้นะพี่นะ ถ้าได้รวมมองน้องรักไม่ได้ใจใจน่ารักนะกันนะ หน้าตาหล่อเล่า เอาไหมล่ะพี่ เอาน้องนี้เป็นที่ภรรยาพี่เป็นปัตตา อย่าละลางไกล คืนแรกกะวองน้องมอบของขวัญนอนนี้นั้นพี่อยากได้ตรงไหน ได้เคียงต้องทำพี่จมใบใจ ใบใจเออพี่จะไม่ใจ ไรต่อไรน้องมาไม่ใจเจอ เสียในตอดอก เสียนกประดุม จ้องเป่า จ้องเต้าตั้งกุมยากุมใจใจ จ้องตึงจ้องเต้าพี่กล่าวได้เลย เนี่ยจ้องเต้าไงพี่กล่าว ได้เลยอย่านอนใจ ไอ้เอื้อนนายว่าจี ปลิกความปลิกไอ้ น้องไอ้ตั้งตัว มาไปปัวกันนูไม่บัดสี อยากจริงไม่หลอกนะพอดอกจำปี แต่งกันปีนี้มีลูกจักคนก็อยากให้จากให้นานงานวิวาห์พอ